สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผม เราก็อยู่เกม Minecraft โอ้โห ก็ ตอนนี้ผู้ติดตาม 12 คนแล้ว ก็ โคตรดีใจเลย โคตรจะดีใจอ่ะ ก็ขอขอบคุณ น้องๆที่มากดติดตามกัน ก็ขอให้สนุกกับคลิปด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนี่แหละครับ ก็ skin นี้ก็จะน่าจะเป็น skin หลักของผมเนาะ อุ้ยหมา ก็หมาสิเห็นตัวเลย ก็ตัดไม้ก่อนเนาะ ตัดไม้ ส่วน Roblox ก็ขอพักไว้ก่อนละกัน เพราะไม่รู้จะเล่น map กระโดดอะไรแล้วอะ ส่วน Roblox ใครอยากเล่นก็ เล่นด้วยกันได้เนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่า พี่จะเล่นตอนไหนเหมือนกัน ว่างๆพี่ก็เล่นนั่นแหละ ใช่ ตอนที่เปิดคลิปมาเมื่อกี้ เห็นทำอยู่นี่นะ ใช่ เฮ้ยหมา ให้มันกัดแกะตายดีกว่า เราจะได้เอา เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูดิ ตาแดง ข้ามเลย เยี่ยม ครบ3แล้ว ได้เตียงแบบรวดเร็ว อยากจับหมามากเลยอ่ะ มันน่ารัก น้องน่ารัก วันนี้ก็แบบ โคตรอยากระบายเลย โคตรอยากจะระบาย คราวนี้เข้าเฟซไฟแบบ โอ้ เข้าสุดอะบอกเลย ไปไหนก็ไม่ได้คนรักกัน น่าเบื่อจริงๆ น่าเบื่อฟุดๆไปเลย ไปไหนก็เจอแต่คนรักกัน เฮ้ย อุ้ย เสียงถ้ำ อย่างหลอน เนี่ยพี่โคตรเกลียดเสียงถ้ำแบบนี้เลย เนี่ยเสียงที่พี่แบบไม่ชอบที่สุด น่ากลัว ก็ ทำไมเรียกมันเป็นแบบเวอร์ชันเก่าอะ เฮ้ยทำไมเรียกมันเป็นเวอร์ชันเก่า เนี่ยดูดิ วัด งง มันจะเป็นพอมอดแน่เลย ไปลงมาแค่อย่างเดียวเนาะเนี่ย มันจะเป็นกระจกแบบนี้ มันสวยดีก็เลยลงมา เนี่ยจะเป็นกระจกประตูกระจก อยู่ไหนวะ ช่างมันเถอะ เอาว่าเป็นประตูกระจก น่าจะเป็นแบบเนี้ย ประตูก็เป็นแต่มันไม่เห็น ช่างมันละกัน ถือว่ามันเป็นนั่นแหละ ก็ตอนนี้ถ้าใครแบบ มี แฟนก็ขอให้แบบ อยู่กันนานๆ อยู่กันนานๆ อยู่กันนานๆนะครับ เดี๋ยวทำอาหารก่อน จะทำแคมป์ไฟนี่นาไม่มีถ่าน โอ้โหดูทำดิโคตรใหญ่ ในเวอร์ชัน 1.18 จุดอะไรไม่รู้ลืมดูมา เวอร์ชัน 1.18.12 หรือมั้ง โอเค ยืนได้ใช่ไหมนี้โอเค ตอนจริงก่อนเปิดคลิปพี่เกือบตายเนี่ย โดนหิมะ จม ไปในกองหิมะ ทำเตียงไว้ก่อนละกัน กันตาย ตกใจหมด โอเค เอามากินก่อน เจอถ่านแล้ว เนี่ยถ่านเป็นเวอร์ชันเก่า skeleton แน่ๆ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ทุกคนพรุ่งนี้พี่ขอหยุดลงคลิปก่อนเนาะ เหนื่อย เพราะพี่ต้องแบบทำคนเดียวหมดเลยทั้ง อัดคลิปทำปกคลิปแล้วก็ลงคลิป ตัดคลิปด้วยอ่ะพี่ทำคนเดียวหมดเลย โคตรเหนื่อยบอกเลย การทำ YouTube ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ เอ้ยทำผิด การทำ YouTube ต้องแบบ ต้องไหนวะ โอเคลงไป อุ้ย ไม่ก่อนลงก็ทำโล่ ฉันต้องการโล่ เอามาให้หมด นี่ไงโล่ ฉันต้องการโล่ ฮันแน่ ว้ายิงว่าว โอ้ สวัสดีเพื่อน ตุ้ม ไม่ตุ้มด้วยนะประเด็น ช่างมันละกันไปขุดถ่าน ตอนนี้ต้องเอาถ่านก่อน ยิงอะไรของมัน พรุ่งนี้พี่ขอหยุดลงคลิป สัก1 วัน ขอหยุด1 วัน เหนื่อยจริง เหนื่อยมากเลยนะเนี่ยแบบ ต้องมานั่งตัดคลิปทำคลิป แล้วก็ต้องมานั่งคิดว่าจะเล่นเกมอะไร โคตรทรมาน แต่พี่ก็จะทำมันแหละ เกือบตาย เกือบตาย อุ้ยอะไรเนี่ยหลบไม่ทันได้ไง โอ้เกือบ จะบีเกิล ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า อันนี้ บวกหรือเปล่า มาจี้ เฮ้ยลืม กลัวที่ไหนล่ะ โอ้ยใจเย็น ไม่ไหวเลย ตาย ไม่ใช่มะม่วงก็ลวกได้นะครับ ไม่ใช่มะพร้าวก็ล่วงได้นะครับ ไม่ใช่ ไม่ต้องไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้
ย่าเป็นย่าพักแล้วย่า พ่อ
ขุดทางขึ้นแบบจะได้ขึ้นง่ายๆ วันนี้ก็อาจจะแบบลงถ้ำแล้วก็จบ ไม่ใช่ ใช่อย่างนั้นแหละ ขี้เกียจตัดคลิปยาว โอ้ยไม่เอ้ยขี้เกียจขุดเลย เกราะ ห้อง skeleton เอามาซะหน่อยละกัน นี่ที่ไหน โอ้แม่งยังเนียนเลย โอ้ยโดนอะไรเนี่ย เอ้ย creeper อย่ามาเพื่อน ไม่นะเราโดนขัง ทุกคนเราโดนขัง มาดิ ตาย โอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับ ยัง ออกไม่ได้เลยครับ จะตายไม่ได้นะครับ จะตายไม่ได้นะครับ ได้หมดแหละ ไอ้ creeper ตูมดีนะไม่เป็นไร วันนี้จะติดอยู่ในน้ำไม่ได้นะ เฮ้ยลาวาของเกือบ เพียงแค่เอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ต่อตัวขึ้นแป๊บ ไปเจอกันข้างบน ทุกไปเจอกันข้างบนทุกคน ทุกคนขึ้นมาถึงแล้ว ทำกล่องก่อนละกัน อาจจะอยู่ยาว แบบยาวไม่ยาวขนาดนั้น อยู่ยาวๆเลยอะตรงเนี้ย ไม่ได้ลงไปหรอก ก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้ก่อนละกัน สำหรับคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ด้วยครับผม บ๊ายบาย ไปละ จุ๊บๆ รัก FC ทุกคนนะครับ